สวัสดีครับ ผมจาก LK Auto นะครับ สาขาพระราม ห้า นะครับ วันนี้นะฮะรีวิวนะครับ product ใหม่นะครับผม ตัว Bingo นะฮะเป็นกล่อง Android Box นะครับผมสำหรับนะฮะท่านใดที่ใช้รถนะครับ Toyota รุ่นใหม่ๆอยู่นะครับ ที่ใช้เป็นระบบจอ Android Auto Apple CarPlay แบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Yaris นะครับผมเอ่อ Corolla Cross นะฮะ ซี เอช อาร์ นะครับผมอ่า Camry นะครับ แล้วก็ Fortuner Revo รุ่นใหม่ๆ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะครับ เป็นระบบ Android Auto Apple CarPlay แบบนี้นะครับ หรือท่านใดเปลี่ยนเป็นจอรุ่นนี้มานะครับ สามารถที่จะ sync นะครับ ตัวกล่องนะฮะให้กับจอได้ง่าย ๆ เป็นแบบนี้เลยเพื่อที่จะดูนะฮะ YouTube นะครับอ่า YouTube Music นะครับอยู่ Google Map นะฮะหรือจะเป็น Netflix นะครับ สามารถที่จะแชร์แล้วก็ดูได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ในการใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ตัวกล่องจะมีสายมาให้นะครับ พร้อมกับตัวกล่องแบบนี้นะฮะ แล้วก็เพียงแค่ท่านเสียบสายนะครับ เข้าไปใน ช่อง ยู เอส บี ของเราแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้เลยนะฮะ เรียกว่าหน้า Home นะครับผม ก็จะมีทั้ง Setting นะฮะมีทั้ง YouTube ใน Netflix นะฮะ สามารถใช้งานได้ และพิเศษกว่านั้นนะฮะ สามารถที่จะแชร์ CarPlay ไร้สายนะครับสำหรับ Android หรือ iOS นะครับผม สามารถที่จะแชร์ CarPlay ไร้สายได้นะครับ เราลิงก์จากมือถือของเราโดยที่ไม่ต้องเสียบสายเหมือนอที่มาจากตัวรถนะครับผมเพียงเสียบกล่องตัวนี้แช่ไว้เท่านั้นเองนะครับผม ในตัวกล่องก็พิเศษนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใส่ซิมการ์ดนะฮะเป็นซิมการ์ดที่เป็นอินเทอร์เน็ตได้นะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกใส่ซิมนะฮะก็สามารถที่จะ แชร์นะครับผม Hotspot จากมือถือนะครับ ให้กับตัวกล่องนะครับ โดยที่เข้าไปที่ Setting นะฮะเลือกที่ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปแชร์ที่มือถือของเราให้กับตัวกล่องนะครับ ตัวนี้จับที่ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่ Google Map ก่อนอันดับแรกนะฮะ เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาจะให้เราใส่ อีเมลของเราลงไปนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใส่เป็นอีเมลของเราลงไปเพื่อที่จะล็อกอินนะฮะ แล้วก็ที่จะดู Google Map แบบนี้นะครับผม เวลาเราจะไปไหนเราก็สามารถที่จะ search นะครับผม search เป็นเป็นการพิมพ์หรือการพูดก็ได้นะครับ ไปที่แต่งรถ LK Auto สาขาพระราม ห้า นะครับผม ในส่วนของ YouTube นะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ สามารถกด Play นะครับ
โดดิดงโดดิโดดิโดดิดง จนว่าหลงสนฟ้อนใส่ไล่พิน
เสียงสามารถเพิ่มขึ้นลงนะฮะได้โดยเหมือนเดิมนะครับ ปกติเลยนะครับผม
จนว่าหลง สนฟ้อนใส่ไล่พินโดดิบ่มีใจ
สวัสดีครับ ผม LK Auto นะครับ สาขาพระราม ห้า นะครับผมวันนี้รีวิวเช่นเคยนะครับผมกับงานติดตั้งนะผมชุดแปลงหน้าเจ้า Fortuner Legender ใหม่นะครับ แปลงเป็น FortunerGR Sport นะครับผม ตัวนี้จัดเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยครับผมแบบรอบคันเลยทีเดียวนะฮะ นอกเหนือจาก YouTube นะครับ ไปดูที่ Netflix นะฮะ ท่านใดมี password Netflix อยู่เราสามารถที่จะล็อกอินนะครับ เข้ามาดูหนังแบบนี้ได้เลยนะครับผม
ที่ฉันให้เธอให้ขึ้นมาบริหาร
นี่นะครับ
ไม่ใช่ว่าฉันรักเธอ หรือว่าเธอทำงานเก่ง
มีหนังให้เลือกเยอะแยะนะครับ เพลิดเพลินไปกับการขับขี่นะฮะ แล้วก็ดูหนังของเราได้เลยนะครับผม ช้าเร็วนะขึ้นอยู่กับเน็ตมือถือของเราด้วยนะครับ ท่านใดมีลูกมีหลานอยากจะเปิดดูดูการ์ตูนนะฮะ เวลาขับ รถก็สามารถที่จะ เข้าไปดูที่ Netflix หรืออยู่ที่ YouTube ได้เลยนะครับผม
ฝนตก
คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่จะนำเสนอก็คือตัว CarPlay นะครับ เป็นการลิงก์นะครับ อ่า อ่า CarPlay แบบไร้สายนะครับผมตัวนี้จะเชื่อมต่อกับมือถือของเรานะครับ
ฝนตก
โดยที่ไม่ต้องเสียบสายนั่นเองนะครับผม แต่ตัวนี้ต้องใช้มือถือในการเชื่อมกับ ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะเชื่อมได้นะครับผม แต่ตัวนี้สามารถที่จะลิงก์แบบไม่ต้องไร้ไร้สายนะ แบบต้องไม่ไม่ต้องมีสายได้เลยนะครับผม
เฮ้ยไอห้องข้างๆทำอะไรของมันวะ เลิกทำเสียงกวนประสาทชาวบ้าน
ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ สอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับผม นะครับนี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม แอล เค ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ทัชสกรีนลื่นนะครับผม แล้วตัวกล่องก็สามารถที่จะใส่ซิมได้ด้วยนะครับผม ดีเลยนะครับ ใส่ซิมตรงนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ